5 ความเชื่อโบราณเกี่ยวกับเรื่องบ้าน ห้ามเหยียบธรณีประตู เนื่องจากในสมัยก่อนทุกบ้านจะมีธรณีประตู ซึ่งเจตนาของคนโบราณที่ห้ามให้เหยียบธรณีประตู เพราะกลัวว่าคนที่เดินเข้าออกจะไปสะดุดธรณีประตูที่มีความสูงเกือบศอก ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้ล้มหรือบาดเจ็บได้ ห้ามตากผ้าข้ามคืน กระสือจะเช็ดปากเพื่อไม่ให้เด็กลืมเก็บผ้าที่ตากไว้ จึงเกิดโบราณอุบายนี้ขึ้น เพราะในสมัยก่อนผ้าส่วนใหญ่เป็นผ้าที่ทอจากผ้าฝ้ายทั้งสิ้น กว่าจะทอเสร็จแต่ละชิ้นแต่ละผืนก็ใช้เวลานาน จึงอาจทำให้ผ้าเก่าเร็ว ซึ่งการตากผ้าข้ามคืนนั้นอาจจะทำให้ผ้าเปียกฝนหรือน้ำค้าง หรืออาจถูกขโมยได้ ห้ามก้าวบันไดทีละหลายๆขั้น ให้ก้าวขึ้นลงบันไดทีละขั้น อย่าก้าวที3ขั้น จะทำมาหากินไม่ได้ ความเชื่อนี้เนื่องจากบ้านสมัยก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่ยกพื้นสูง และมีบันไดไว้นอกบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่จะมีลักษณะด้านล่างโปร่งโล่ง มีราวจับเพียงด้านเดียว หรืออาจไม่มีเลย จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการขึ้นลง จึงเกิดเป็นโบราณอุบายไว้ใช้สอนเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายจากการขึ้นลงบันได เพราะอาจพลัดตกลงมาจนได้รับบาดเจ็บได้ ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน การห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน เพราะจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองไปด้วย ข้อห้ามนี้เนื่องจากในสมัยก่อน บ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านที่ยกพื้นสูง ทั้งยังปูพื้นบ้านด้วยแผ่นไม้ ทำให้เกิดร่องระหว่างรอยต่อ ซึ่งการกวาดบ้านในยามกลางคืนนั้น อาจจะทำให้เผลอกวาดชิ้นเล็กๆ จนหล่นไปตามร่อง และหาไม่เจอได้ ห้ามลับมีดในตอนกลางคืน เมียจะมีชู้ ความเชื่อนี้เกิดจากเรื่องของไฟฟ้า เพราะสมัยก่อนส่วนใหญ่จะใช้ตะเกียงในการให้แสงสว่าง ซึ่งแสงสว่างนี้ก็ไม่มากพอกับการที่จะใช้ในตอนกลางคืน หากลับมีดในที่แสงสว่างไม่เพียงพอ ก็อาจจะเกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุได้